มาครับไปเอาน้ำร้อนมาครับ
พี่มาไม่ทันแล้วล่ะ พ่อตายแล้ว
โอ้โห
ไอ้ ไอ้เจ้า อะไรมึงเนี่ย
พ่อตายแล้ว
อ้าวกูตายแล้วเนี่ย
พ่อตายแล้ว
ก็พ่อกูตายแล้วนี่
ไม่มีทางกลับคืนมาพ่อตายไปแล้วแล้วลูกจะอยู่กับใคร
แล้วมึงเอาน้ำราดขาทำไมเนี่ย
ก็หนูตกใจ
มึงตกใจก็ไม่ตกใจที่อื่นสิมันราดขาแล้วมันร้อนแล้วเนี่ย
ก็หนู ก็หนูยืนตรงนี้
ไม่ราดที่อื่นมันร้อน
ร้อนที่ไหนล่ะตักอยู่ในกระติก
มึงมันเรื่องมันสมมติธรรมนีสิ
ดัดจริตอยู่
อ้าวว่ากูแล้วอีก
แล้วแกตายแล้วแกรู้สึกตัวได้ไง
มึงโถ่เล่นนักง่าย
แกก็คุยกับผีไง เออ ตายไปเลย ตายแน่ขยงขยับอีก สุริชันเอ้ย สุริชันยอดดวงใจของพี่ เจ้ารู้หรือไม่ ว่าธรรมนูญใจพี่ มีแต่เจ้าแต่เพียงผู้เดียว
นี่ครับเฉลิมชัยมาแล้วครับ
สุริชัน
โอ้พี่หมีพูดธรรมดาได้ไหม
ยากันนั้นเลย เป็นเมียพี่เถอะ
พี่เสือกแกจะบ้าได้ไง
อย่าหลบหลีก หนีพี่ไปทาง ไหน เต็ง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  เต็ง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  เป็นเมียพี่ได้ชิมิ โออีโออี เนอ เตรงเต็งเตรงเต็งเตรง
โอ้พอแล้ว น่ารำคาญจริงเลย
นี่กูเปลี่ยนเพลงแล้วเนี่ย
พี่เสือก พ่อก็เพิ่งตาย พี่ไม่เสียอกเสียใจบ้างเลยหรือยังไง
เสียใจทำไมล่ะ พ่อเป็นโจรยังไงพ่อก็ต้องตายกูทำใจไว้แล้ว
แล้วศพพ่อแล้วพี่เสือก
ศพพ่อหน้าด้านอยู่ก็อยู่ไปดิ กูไม่เก็บหรอกเหนื่อย
เดินเข้ากูเองก็ได้ โอ้นึกว่าง้อมึงหรือไง กูมีขาเดินเข้ากูได้ นี่แม่ ดีนะที่มันลวกแค่ขาโอ้โหต้องขึ้นมาอีกนิดจะสุกกินได้พอดี ดี ดีจริงๆนะไอ้ลูกชิบหอย ผี เฮ้ย
นึกว่าจะลวก
พี่เสือ ถึงพี่จะรู้ ว่าฉันสุริชันเป็นหญิง ฉันยังเป็นเมียพี่ไม่ได้ เพราะฉันยังมีความแค้น
เพราะอะไร
ที่ต้องไปชำระที่ต้องไปฆ่านรสิงห์หน้าปาน
ฮะ
แกฟังฉันนะ อีกสามวันฉันจะกลับมา ถ้าสามวัน ฉันสุริชันคนนี้ไม่กลับมา
ทำไมลูก
ก็แปลว่าฉันคนนี้ติดตายไปจากโลกนี้แล้ว
สุริฉัน
เฝ้าบ้านให้ดีนะ
นี่จะจะทำอะไร นึกถึงใจพี่บ้าง จะรีบไปรีบกลับ